วันนี้เราจะพาทุกคนอะมาร้านลับที่ทำคิ้วโดยเฉพาะเลย เราจะ โชว์คิ้วสดของเรากัน นี่นะคะก็เป็นคิ้วสดของเราเองค่ะ เป็นคนที่จริงๆอ่ะก็มีคิ้วอยู่แล้วนะ แต่คือมันเหมือนมันหายไปอะแบบเส้นขนมันหายไป แต่ว่าเราอยากให้มันเป๊ะมากๆเลย แบบตื่นมาแล้วก็แบบปัดคิ้วนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็ออกจากบ้านได้ ก็ มาดูกัน เย้ทำคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยไหมคะญาญ่านะคะคิดไม่ผิดเลยนะคะ ที่เลือกที่นี่เพราะว่าแบบประทับใจทุกขั้นตอนเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ย่าได้ทำมารู้สึกว่าเส้นคิ้วอะค่ะเรียงสวยขึ้นเยอะมาก แล้วก็คิ้วฟูขึ้นนะคะ โดยที่เราอะไม่ต้องเอ่อไปเขียนเองเลยค่ะ happy มากเลยค่ะ